ก่อนจะไปรับชมคลิป อย่าลืมซื้อเสื้อกับกางเกงของผมด้วย ตอนนี้มีวางขายเพิ่มเติมออกมา สอง ชิ้นแล้ว ราคาเพียงแค่ ห้า Robux ถึง สิบห้า Robux เองนะครับ ก็ถ้าใครสนใจอยากจะซื้อกดได้ที่ link ใต้ล่างคลิปนะครับ ก็อย่าลืมมาซื้อกันเยอะๆด้วยล่ะ
สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับนะ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการรับ ยู จี ซี ฟรีนะครับ ที่เป็นหัวของนักร้องที่มีชื่อว่า Boy with Ugg นะครับ ใน map ที่มีชื่อว่า Solar Punk Simulator นะครับนะ ซึ่งวิธีการรับของฟรีนะครับ ให้ทุกคนเดินตามผมมาตรงยานอวกาศตรงนี้นะ ซึ่งมันจะมีเวลา cooldown อยู่นะครับนะ ก็เวลาเราเข้าไปแล้วเนี่ย ถ้าเกิดแบบเราออกแล้วเวลาเราเข้าใหม่นะครับ เราจะต้องรออีก สิบห้า นาทีนะครับนะ ซึ่งมันก็ไม่นานนะครับ ไม่เหมือนกับคอนเสิร์ตอื่นๆนะครับ ที่รอถึง หนึ่ง ชั่วโมงเนาะ ก็เมื่อมัน cooldown จนหมดเวลาเนี่ย มันก็จะขึ้นหน้าต่างนี้มาให้เรากดปุ่มสีฟ้าตะกี้นะครับ ที่มีคำว่า yes นะ โอเคนะครับ เมื่อเรากดไปแล้วเนี่ย ให้เรารอเวลานะครับ มันจะมีเวลาขึ้นอยู่ด้านล่างนะครับ รอให้มันนับถอยหลังหมดเนาะ เมื่อเวลานับถอยหลังเสร็จแล้วเนี่ย เราจะถูกวาร์ปมาในด่านที่เป็นด่านคอนเสิร์ตนะครับนะ ซึ่งมันก็จะมีเวลานับถอยหลังที่ว่ามันเป็นเลขนะครับ อยู่ทางด้านขวาตะกี้นี่แหละนะครับนะ ซึ่งตอนนี้ผมก็ตัดมาตอนถึง cutscene ยานอวกาศและเรียบร้อยนะครับ ก็ให้เรารอสักพักนะ โอเคนะครับ ก็วิธีการรับของฟรี เราจะต้องเก็บตัวอะคูเลเล่นะครับ ให้ครบทั้งหมดในแต่ละด่านนะครับนะ ซึ่งมันจะมีอยู่ สาม ด่านนะครับ สาม เพลงนะครับ สิ่งที่เราต้องทำก็คือการเก็บตัวอะคูเลเล่ทองคำนะครับ ให้หมดนะครับในแต่ละด่านนะ ก็ถ้าเกิดเราเก็บไม่ครบเนี่ย เราสามารถมาเริ่มเก็บใหม่ได้นะครับ ในครั้งหน้านะ ซึ่งเริ่มเก็บใหม่แล้วเนี่ย เราอะจะไม่ต้องเก็บของเก่านะครับ ก็คือเราก็เก็บตัวที่เหลือแหละ เราสามารถเล่นได้สองครั้ง หรือว่ามากกว่าสามครั้ง มากกว่าสองครั้งก็ได้แหละนะครับ ตัวหน้าตาคูเลเล่ก็จะเป็นอย่างนี้นะ ก็ให้เราเก็บไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะหมดนะครับ หรือว่าถ้าไม่หมดเราสามารถมาเริ่มใหม่ได้นะครับ ก็ตัวของเก่าที่เราเก็บไปแล้วเนี่ย มันจะไม่ให้เราเก็บอีกรอบนะครับนะ ก็คือไม่ต้องเก็บของเก่า เก็บของใหม่ได้เลยนะครับนะ โอเคนะครับ ด่านที่สองนะครับ ก็จะเป็นด่านสะพานสายรุ้งนะครับ ก็คือมันจะมีตัวละครเราขี่จักรยานอยู่นะครับ เพลง Toxic เนาะ ซึ่งวิธีการเก็บตัวคูเลเล่ในด่านนี้นะครับ ก็คือให้เราเล่นคล้ายๆ Subway Surf เลยนะ ก็คือให้เราปัดนิ้วเก็บตามนู่นตามนี่นะครับนะ ก็คือมันจะมีอยู่สามช่องนะครับ ให้เราหลบหนีตัวถังไอเนี่ยถังสารเคมี toxic นะครับ ก็คือวิธีการเก็บก็จะคล้ายๆกับ Subway Surfers แหละคือหลบ ไอตัวสิ่งกีดขวางนะครับ และให้เราไปเก็บไอตัวไออะคูเลเล่นะครับให้ครบนะ ซึ่ง ถ้าเกิดเราเก็บไม่ครบเราสามารถเก็บไหนได้ตะกี้นี่แหละนะครับ อ๋อผมลืมบอกด้วย ทุกคนต้องเก็บ จนกว่าไอตัวหลอดที่อยู่ทางด้านขวาครบนะครับนะ มันจะเป็นหลอดสีเหลืองๆนะครับ ทางด้านขวาเนาะ โอเคนะครับ ด่านต่อมาด่านที่สามเป็นด่านสุดท้ายนะครับ ก็คือด่าน ที่อยู่ในโรงมวยแหละนะครับ ซึ่งผมไม่รู้จะเรียกอะไรแหละ นะครับ ก็ วิธีการรับตัว อะคูเลเล่ทองคำนะครับ ในด่านนี้ก็คือให้เรารอสักพักนะ มันจะมีตัวคล้ายๆกับลูกกลมๆสีฟ้าๆนะครับ เป็นรูป Energy นะครับ ให้เราทำการเก็บนะครับ เก็บจนกว่าหลอดด้านบนสีฟ้าๆจะเต็มนะครับ เมื่อมันเต็มเสร็จแล้วเนี่ย มันก็จะ drop ตัวอะคูเลเล่ทองคำให้เราเก็บนะครับนะ ย้ำนะครับ ให้ทุกคนเก็บให้ครบนะ ถ้าเก็บไม่ครบมันจะไม่ได้ของฟรีนะครับ แล้วก็พยายามเก็บให้ตัวหลอดที่อยู่ทางด้านขวาเต็มด้วยนะครับ ก็คือง่ายๆเลย ถ้าทุกคนนะครับ เก็บตัวอะคูเลเล่ครบ ตัวหลอดที่อยู่ทางด้านขวาก็จะครบตามไปด้วยแล้วแหละนะครับ นี่นะครับ ก็ นี่นะ มันจะขึ้นหลอดด้านบนให้เราเก็บตัว Energy ตามนี้เลยนะครับ โอเคนะครับ เมื่อเราเก็บเสร็จแล้วเนี่ย มันก็จะมีตัวคูเลเล่ drop มาอย่างที่ผมพูดไปก่อนหน้านี้แหละ ก็คือให้เราเก็บไปเรื่อยๆแหละจนกว่าจะครบ จนกว่าหลอดทางด้านขวามันจะเต็มนั่นแหละนะครับ ก็เราจะรู้ว่ามันเต็มได้ไงนะครับ วิธีการที่เราจะรู้ว่ามันเต็มได้ไง ให้ทุกคนสังเกตนะครับ มันจะมีเหรียญตาบอกอยู่ว่าเราเก็บตัวอะคูเลเล่ของแต่ละด่านครบตามนี้นะอย่างเงี้ยนะครับ มันก็จะบอกอยู่เนาะ ก็ให้เก็บไปเรื่อยนะครับ จนกว่าจะเต็มนะ ก็เมื่อเราเก็บอะคูเลเล่ครบทั้งหมดสามด่านนะครับ เวลาคอนเสิร์ตจบแล้วเนี่ย แล้วมันจะพาเราวับไปใน ไอตัว map Solar Punk Simulator อะไรนะครับ มันจะมีเหรียญตาขึ้นอยู่เนาะ ซึ่งแสดงว่าเรานั้นเก็บของครบหมดแล้วนะครับ ก็วิธีการรับของฟรีก็จะมีประมาณนี้นะครับ ใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วย อย่าลืมซื้อเสื้อกลุ่ม Discord กดติดตามแฟนเพจแล้วก็กดซื้อเกงด้วยสำหรับวันนี้ลาไปเพียงเท่านี้แหละครับ สวัสดีครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบายขอบคุณที่รับชมคลิปจบนะครับ